พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยโพสต์ข้อความแสดงความเห็นทางการเมืองและสถานการณ์เกี่ยวกับการพิจารณากรณีการป่วยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยระบุชัดเจนว่าสมศักดิ์รอดแน่แต่ทักษิณไม่รอดพลโทนันทเดชกล่าวถึงกรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและดำรงตำแหน่งนายกแพทยสภาพิเศษอ้างว่าได้รับหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจจึงมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคัดค้านมติแพทยสภาซึ่งจะต้องสรุปความเห็นส่งให้นายสมศักดิ์ภายใน สิบห้า วันโดยในช่วงเวลาจำกัดนี้ยังให้อำนาจคณะกรรมการตั้งอนุกรรมการขึ้นเพิ่มเติมอีกด้วย เขายอมรับว่าการตั้งคณะกรรมการครั้งนี้อาจถูกวิจารณ์อย่างหนักแต่เห็นว่าสำหรับนายสมศักดิ์แล้วจำเป็นต้องทำถึงจะรอดอย่างไรก็ตามผลของการคัดค้านมติแพทยสภาในทางกฎหมายอาจทำได้เพียงชี้ว่ามติดังกล่าวไม่ถูกต้องซึ่งไม่อาจส่งผลใดๆต่อการพิจารณาของศาลฎีกาได้พลโทนันทเดชยังระบุว่าแม้ไม่มีมติแพทยสภาแต่ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์มีมากมายเช่นการอ้างว่าป่วยฉุกเฉินหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่ไม่เคยเข้าห้อง ไอ ซี ยู กล้องวงจรปิดชั้นสิบสี่เสียแบบไม่ซ่อมไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เฝ้าไม่มีการแถลงอาการของผู้ป่วยที่มีสถานะ วี วี ไอ พี รวมถึงความเงียบงันของพรรคเพื่อไทยที่ไม่มีสสไปเยี่ยมเลยแค่ศาลเรียกหลักฐานทางธุรการมาดูก็จบแล้วพลโทนันทเดชเขียนในโพสต์พร้อมตั้งข้อสังเกตว่ายิ่งมีการดิ้นรนมากขึ้นประชาชนก็ยิ่งสนใจประเด็นชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจมากขึ้นซึ่งสะท้อนถึงความไม่โปร่งใสอย่างมีนัยสำคัญพลโทนันทเดชย้ำว่าการทำเรื่องนี้ให้ตรงไปตรงมาเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะขณะนี้ไม่เพียงแต่คนไทยที่จับตาต่างชาติก็ให้ความสนใจมากเช่นกันพร้อมฟันธงว่ายิ่งบิดมากยิ่งมีพิรุธมากและทักษิณเดิมพอจะมีช่องรอดมาจบตรงนี้เอง